เจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย วันนี้วันที่ ยี่สิบแปด ตรงกับวันศุกร์เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาตมาภาพพระครูสุตะเจติยานุรักษ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธาตุพนมเจ้าคณะตำบลธาตุพนมเขตหนึ่งเป็นตัวแทนพระภิกษุสามเณรคณะบุญเขตสามัคคีวัดพระธาตุพนมได้ต้อนรับศรัทธาญาติโยมที่เดินทางมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์มาทำบุญวันคล้ายวันเกิดในวันนี้และมีศรัทธาบูชาพระบรมธาตุและทนุบำรุงพระพุทธศาสนาจึงถือโอกาสให้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายได้ร่วมอนุโมทนาโดยพร้อมเพรียงกัน บูชาพระรัตนตรัยมาตา อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
พุทธังปูเชมะ
พุทธังปูเชมะ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ธัมมังปูเชมะ
ธัมมังปูเช
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกา
สังฆังปูเชมะ
สังฆังปูเช
มะ พระพร้อมกันอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิกล่าวนะโมสามจบนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะต่อไปจะนำไหว้พระธาตุพนมเพื่อบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้รับรู้รับทราบปุริมายะ
ปุริมายะ
ทักขินายะ
ทักขินายะ
ปัจฉิมายะ
ปัจฉิมายะ
อุตรายะ
อุตรายะ
เอถิมายะ
เอถิมายะ
อุปริมายะ
อุปริมายะ
ทิสายะ
ทิสายะ
กะปนะ
ปะปะนะ
คิริสมิง
คิริสมิ
ปะพะเต
ปะพะเต
มหากัสสเปนะ
มหากัสสเปนะ
หาปิตัง
หาปิตัง
พุทธปุรัง
พุทธปุรัง
คาถาตุง
คาถาตุ
ศิรสานามามิ
ศิรสานามามิ
สุวรรณะ
สุวรรณะ
รัชตัง
รัชตัง
รัตนัง
รัตนัง
ปณีตัง
ปณี
พุทธปุรัง
พุทธปุรัง
พระเจติยัง
พระเจติ
อหังวันทามิ
อหังวันทามิ
สัพพทา
สัพพทา
ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ข้าแต่สิ่งทั้งหลาย
เทวบุตรเทวดา
เทวบุตรเทวดา
ที่พิทักษ์รักษา
ที่พิทักษ์รักษา
เจดีย์พระธาตุพนม
เจดีย์พระธาตุ
เจ้าเรือนสามพระองค์
เจ้าเรือนสาม
เจ้าราชครูหลวง
เจ้าราชครูหลวง
โพนเสม็ก
โพนเส
บูรพาจารย์
บูรพาจารย์
วัดพระธาตุพนม
วัดพระธาตุ
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิ
เจ้าแม่ธรณี
เจ้าแม่ธรณี
พญาสัตตนาคา
พญาสัตตนา
พญานาคทั้งเจ็ด
พญานาค
ที่ดูแลรักษา
ที่ดูแลรักษา
ปกปักรักษา
ปกปักรักษา
เจดีย์พระธาตุพนม
เจดีย์พระธาตุพนม
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์
จงรับรู้รับทราบ
จงรับรู้รับทราบ
วันนี้ข้าพเจ้าทั้งหลาย บอกซื้อเด้อ
ข้าพเจ้าสุนัขสวัสดิ์
ซึ่งเป็นพุทธศาสนิกชน เป็นข้าโอกาส เป็นลูกเป็นหลาน เป็นลูกพึ่งลูกเทียน ได้มีโอกาส มีเวลา มากราบมาไหว้ เจดีย์พระธาตุพนม ได้มีศรัทธา บูชา ผ้าห่มพระธาตุทนุบำรุง พระพุทธศาสนา ในวันครบรอบ วันคล้ายวันเกิด วันนี้จึงถือโอกาส บอกกล่าว สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายให้รับรู้รับทราบ และมาอำนวยอวยชัย ประทานพรให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย จงอยู่เย็นเป็นสุข ปราศจากทุกโศกโรคเวรภัย ทั้งหลายทั้งปวง อันตรายใดๆก็อย่าได้มากล้ำกาย ตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไป
เป็นต้นไป
ยัคเคพันเต
ยัคเคพันเต
สังโฆ
สังโฆ
ปฏิชานาตุ
ปฏิชานา
มะยังพันเต
มะยังพันเต
อิมังวัฏถัง
อิมังวัฏ
สัปปะริวารัง
สัปปริวารัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูชนะถายะ
ปูชนะถายะ
สังฆัสสะ
สังฆัสสะ
นิยาเทมะ
นิยา
สาธุโนพันเต
โนภันเต
อะยัง
อะยัง
อิมินา
อิมินา
วัฏเถนะ
วัฏเถ
พุทธสบูชา
พุทธสบูชา
อัมหากันเจวะ
อัมหากันเจ
มาตาปิโต
มาตาปิ
อาทินันจา
อาทินัน
ปิยชนานัง
ปิยชนะ
ทีครตัง
ทีฆรตัง
อิตายะ
ตายะ
สุขายา
สุขายะ
สังวัตตุ
สาวัตต
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ขอพระสงฆ์จงรับทราบ
พระสงฆ์จงรับ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้น้อมนำมาแล้ว
ได้น้อมนำมา
ซึ่งผ้าผืนนี้
ซึ่งผ้า
พร้อมกับของที่เป็นบริวาร
พร้อมกับของที่เป็นบริวาร
ขอน้อมถวายแก่พระสงฆ์เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ขอการบูชา
ขอการบูชา
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
ด้วยผ้าผืนนี้
ด้วยผ้า
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้า
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
เป็นไปเพื่อ
เพื่อความสุข
เพื่อความ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย แก่ปิยชนทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
มีบิดามารดา
มีบิดามารดา
เป็นต้นด้วย
เป็นต้น
อิมานิ
อิมานิ
มยังพันเต
มยังพันเต
ติจีวรานิ
ติจีวรานิ
ไทยธรรมานิ
ไทยธรรมา
เภสัชชานิ
เภสัชชา
จตุปัจจยานิ
ปัจจยา
สัปปริวารานิ
สัปปริวารา
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยา
สาธุโนปันเต
สาธุโน
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
ติจีวรานิ
จีวรา
ไทยธรรมานิ
ไทยธรรมา
เภสัชชานิ
เภสัชชา
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
สัปปริวารานิ
สัปปริวารา
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหา
อัมหากังทีคารตัง
ทีฆรตัง
อิตายะ
อิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
พันเต
พันเต
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลายที่ได้กล่าวนามไปแล้ว
ได้กล่าวนามไป
ได้น้อมนำมาแล้ว
ได้น้อมนำมา
ซึ่งผ้าไตรจีวร
ซึ่งผ้าไตรจี
เครื่องไทยธรรม
เครื่องไทย
ยารักษาโรค
ยารักษา
พร้อมจตุปัจจัย
พร้อมจตุปัจจัย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
แก่พระสงฆ์
แด่พระ
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์
ผ้าไตรจีวร
ผ้าไตร
เครื่องไทยธรรม
เครื่องไทยธรรม
ยารักษาโรค
ยารักษา
จตุปัจจัย
จตุปัจจัย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เนื่องในโอกาส
เนื่องใน
วันนี้เป็นมงคลอย่างยิ่ง
วันนี้ เป็นมงคลอย่าง
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้มีโอกาส
ได้มีโอกาส
มีเวลา
มีเวลา
มากราบมาไหว้
มากราบมาไหว้
เจดีย์พระธาตุพนม
เจดีย์พระธาตุพนม
ที่ศักดิ์สิทธิ์
ที่ศักดิ์
เพื่อขอศีลขอพร
เพื่อขอศีลขอ
ขอความเป็นสิริมงคล
ขอความเป็นสิริมงคล
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์
จงมาปกปักรักษา
ปักรักษา
ปกป้องคุ้มครอง
ปกป้องคุ้มครอง
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลายที่กล่าวนามไปแล้ว
ให้ข้าพเจ้า ที่กล่าวนามไปแล้ว
พร้อมครอบครัว
พร้อมครอบ
ญาติพี่น้อง
ญาติพี่น้อง
วงศาคณาญาติ
วงศาคณาญาติ
ตระกูลวงวาน
ตระกูลวงวาน
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
จงมีแต่ความสุข
จงมีแต่ความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
เจริญในหน้าที่การงาน
เจริญในหน้าที่การ
ในการประกอบสัมมาอาชีพ
ในการประกอบสัมมาอาชีพ
มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง
มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง
อายุมั่นขวัญยืน
อายุมั่นขวัญยืน
เจริญรุ่งเรือง
เจริญรุ่งเรือง
ในธรรมะคำสั่งสอน
ในธรรมะคำสั่งสอน
ขององค์สมเด็จ
ขององค์
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ผู้ตรัสรู้เองโดยชอบ
ผู้ตรัสรู้เองโดยชอบ
ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
ด้วยพระองค์เอง
ด้วยพระองค์
อีกประการหนึ่ง
อีกประการ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออุทิศ
ขออุทิศ
ส่วนบุญส่วนกุศล
ส่วนบุญ ส่วนกุศล
ที่ได้กระทำในวันนี้
ที่ได้กระทำในวันนี้
และในขณะนี้
และในขณะ
ไปถึงผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ไปถึงผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ปิยชนทั้งหลาย
ปิยชนทั้งหลาย
บรรพบุรุษ ของข้าพเจ้า
บรรพบุรุษ ของข้าพเจ้า
ที่ล่วงลับไปแล้วเทวบุตรเทวดา
ที่ล่วงลับไปแล้ว เทวบุตรเทวดา
ที่รักษาตัว
ที่รักษาตัว
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ตลอดถึงเจ้ากรรมนายเวร
ตลอดถึง เจ้ากรรมนายเวร
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
อ้าวทีนี้มีไหมญาติพี่น้องเราที่ล่วงลับไปถ้ามีก็เอ่ยชื่อเอ่ยนามจ้า ว่าตามเลย หากท่านที่กล่าวนามมาแล้วนั้น
หากท่านที่กล่าวนามมาแล้ว
ไม่สามารถที่จะทราบได้
ไม่สามารถที่จะทราบได้
ขอเดชอำนาจ
ขอเดชอำนาจ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ในสากลโลก
ในสากลโลก
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ที่มีหูแก้วตาทิพย์
ที่มีหูแก้วตา
มีฤทธาศักดาเดช
มีฤทธาศักดา
เทวบุตรเทวดา
เทวบุตรเทวดา
ที่เฝ้าพิทักษ์รักษา
ที่เฝ้าพิทักษ์รักษา
เจดีย์พระธาตุพนม
เจดีย์พระธาตุพนม
จงนำข่าวสาร
จงนำข่าวสาร
การกุศล
การกุศล
ไปบอกข่าว
ไปบอกข่าว
ให้ท่านที่กล่าวนามมาแล้วนั้น
ให้ท่านที่กล่าวนามมาแล้ว
ได้รับทราบ
ได้รับทราบ
และมารับอนุโมทนา
และมารับอนุโมทนา
ซึ่งบุญกุศลผลทาน
ซึ่งบุญกุศลผลทาน
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ตั้งใจอุทิศให้
ได้ตั้งใจอุทิศให้
ในขณะนี้
ในขณะนี้
หากตกทุกข์ได้ยาก
หากตกทุกข์ได้ยาก
ลำบากเข็ญใจ
ลำบากเข็ญใจ
ก็ขอให้พ้นจากทุกข์
ก็ขอให้พ้นจาก
ถ้ามีความสุขแล้ว
ถ้ามีความสุขแล้ว
ขอให้มีความสุข
ขอให้มีความ
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นเพื่อน
เกิดแก่เจ็บตาย
เกิดแก่เจ็บตาย
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น
อเวราโหตุ
อาพยา
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุข
อย่าได้มีเวร
อย่าได้มีเวร
แก่กันและกันเลย
แก่กันและกันเลย
อัพยาปัชชาโหตุ
อาพยาปชา
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
อย่าได้เบียดเบียน
อย่าได้เบียดเบียน
ซึ่งกันและกันเลย
ซึ่งกันและกันเลย
อนีคาโหตุ
อานีคา
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
เป็นสุขเถิด
อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิดข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอตั้งสัจจะอธิษฐาน
อธิษฐาน
อ้างอิงเอา
อ้างอิงเอา
บุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำบำเพ็ญมาแล้ว
ได้กระทำบำเพ็ญ
ในอดีตที่ผ่านมา
ในอดีต
และกำลังบำเพ็ญกุศลอยู่
และกำลังบำเพ็ญกุศล
ในขณะนี้
ในขณะ
มีถวายผ้าไตรจีวร
ถวายผ้าไตรจีวร
ยารักษาโรค
ยารักษา
ผ้าห่มพระธาตุถวายจตุปัจจัยเพื่อทานุบำรุงพระพุทธศาสนา
พระพุทธศาส
บูรณปฏิสังขรณ์
บูรณะ
เจดีย์พระธาตุพนม
เจดีย์พระธาตุ
ค่าน้ำค่าไฟ
ค่าน้ำ
ค่าภัตตาหารเช้าเพลชำระหนี้สงฆ์
ชำระหนี้
และทุนการศึกษา
และทุนการ
ของพระภิกษุสามเณรวัดพระธาตุพนม
วัดพระธาตุ
ในวันนี้จงเป็นพลวปัจจัย
ในวันนี้ จงเป็นพลวะ
เป็นอุปนิสัยตามส่ง
จงเป็นอุปนิสัย
ให้เกิดสติปัญญาญาณ
ให้เกิดสติปัญญา
ทั้งในชาตินี้และชาติหน้าตลอดชาติอย่างยิ่ง
ตลอดชาติ
ได้แก่ความพ้นทุกข์คือพระนิพพาน
พระนิพพาน
ข้าพเจ้าทั้งหลายมีศรัทธา
มีศรัทธา
จะนำพระหงส์พระธาตุ
จะนำผ้า
ที่ประกอบพิธีเสร็จแล้ว
ประกอบพิธี
เวียนประทักษิณ
เวียนประ
รอบเจดีย์
รอบเจดีย์
พระธาตุพนม
พระธาตุพนม
สามรอบเพื่อเป็นพุทธบูชา
สาม เพื่อเป็นพุทธบูชา
ธรรมบูชา
ธรรมบูชา
สังฆบูชา
สังฆบูชา
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ขอให้สิ่งศักดิ์
จงมาดลบันดาล
จงมาดลบันดาล
ประทานพรให้ข้าพเจ้าทั้งหลายที่กล่าวนามไปแล้วพร้อมครอบครัวญาติพี่น้องวงศาคณาญาติตระกูลวงวานสายบุญสายกุศลกัลยาณมิตรทุกท่านทุกคนของข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุข
จงมีแต่ความ
ความเจริญ
ความเจริญ
หายทุกข์หายโศก
หายทุกข์หายโศก
หายโรคหายภัย
หายโรคหายภัย
หายพยาธิโรคา
หายพยาธิ
เพราะเข็นเวรภัย
เพราะเข็นเวร
หายไปทันที
หายไปทันที
เพราะวันเพราะเดือน
เพราะวันเพราะ
เพราะปี
เพราะปี
เพราะวันขอให้เคลื่อน
เพราะวันขอให้
เพราะเดือนขอให้คลายเพราะปีขอให้หายหายรับดับไป
หายรับดับไป
มีโชคมีชัย
มีโชคมีชัย
ได้ดังปรารถนา
ได้ดังปรารถนา
สมปรารถนา
สมปรารถนา
ที่ปรารถนาไว้แล้วไม่เหลือวิสัย
ไม่เหลือ
มนุษย์ปุถุชน
มนุษย์ปุถุชน
จะพึงได้
จะพึงได้
จะพึงมี
จะพึง
ขอให้สำเร็จ
ขอให้สำเร็จ
ในเร็ววัน
ในเร็ววัน
ด้วยเถิด อธิษฐานเด้อเด้อได้จะใส่คาถาเด้อ ปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสเมจตุสัพเพปเรนตุสังกัปปาจันโดปนราโสยถามณิโชติราโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวตนตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสริจังพุทธาปจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังอายัญจะโพตกินาทินาสังฆมิสุปฏิทิตาติกรตังนิตายสถานโสปกปติโสยาติธรรมโมจะอายังนิตจิโตเปตานปูชาจกตาอุลาลาพลัญจะภิกขุนามานุปตินังตุเมหิปุญญังปสุตังอนัปกันติอาคโตเวปสันนานังอคังธรรมังวิชานาทังอเคปุเทปสันนานังเวราภูปสเมสุขีอเคสังเคปสันนานังปุญญังเคเตอนุตเรอัคสมิงทานังทาตังอาคังปุญญังปวัตติอาคังอายุจวันโนใจโสกิติสุขังพลังอากาสถาตาเมทาวีอาคธรรมาสมาหิโตเทวปุตโตมนุโสวะอาคปโตปโมตติติโสอัตระโทสุกิโตวิรุณโหพุทธศาสเนอโรโคสุกิโตหิสหสเปยติปิสาอัตระธาสุกิตาวิรุณหพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโหหิสหสเปยติปิเตอัตระธาสุกิตาวิรุณหพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโหทะสหสเปยติปิพุทโธสัพพัญญุตญาโนธัมโมโลกุตโรวโรนวสังโฆมังคปารโทอิเจตังรัตนตยังเอเตสังอนุภาเวรสปันตรายาวินาศตุสัพพทาเอเตสัจจาอนุภาเวรสพทุขาสัพพยาสัพพโรคาสัพพศัตรูวินาศสันตุสัพพทาอายุโทปนโทเทโรวันโทปฏิภาณโทสุขาสตาตาเมธาวิสุขังโสติกาจติอายุทัตวาพลังวันนังสุขัจจปฏิภาณโทติกายุยัสวะโหติยตายทุปปัจจติติภวตุสัพพมังคลังรักขตุสัพพเทวตาสัพพพุทธาสัพพธัมมาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเตเดชอำนาจพระธาตุพระธรรมจงมาปกปักรักษาเทวดาคุ้มครองให้มีแต่ความสุขความเจริญเจริญในหน้าที่การงานในการประกอบสัมมาอาชีพมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงไปไหนมาไหนก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตลอดการเดินทางและตลอดไป ด้วยเถิด สัมมาสัมพุทโธเวชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติอิติโสภะคะวาอะระหังสัม สวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิโยหิติสวา
ขอเชิญนะครับ
ขาโตภะคะวะตา
เจ้าภาพเจ้าศรัทธาถวายสังฆทานข้างใน
ธัมโม สันทิฏฐิโกอากาลิโก
ครับเลยมาครับ
เอหิปัสสิโก
มาเรื่องมาเลยครับ
โอปะนะยิโกปัจ
มาก็ขอเชิญพี่น้อง
จ ตังเว ทิตาโพวิ
ร่วมบุญร่วมกุศล
โย หิติสวากขาโต
กับวัดพระธาตุพนม
สุปฏิปันโนภะ
Dép người ta có
คะวะโต
quy định là để dép ngoài đây này, để cái hông này này.
สาวกสังโฆ
Đây để cái hông này này,
โอ ชุปฏิปันโนภะคะ
em để hết ở đây. Đây
ก็ขอ
đấy.
วะโตสาวกสังโฆ
อนุโมทนาบุญ ร่วมบุญร่วมกุศล
ยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสัง
กับทางวัดพระธาตุพนม
โฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทัง
ก็ขอเชิญพี่น้อง
จัตตาริปุริสยุคานิอัต
กราบไหว้ขอพรพระธาตุเสร็จแล้ว
ถาปุริส ปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอันกาลิปารณิโยอนุตตรังปุญญาเอตังโลกัสสะ ต่อไปกล่าวนโมสามจบจะพาขอขมาพระธาตุพนม นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะวันทามิพันเต
วันทามิภันเต
เจติยัง
เจติยัง
สัพพัง
สัพพัง
อปราทัง
อปรา
ขมทุโนพันเต กายกัมมัง วจีกัมมัง มโนกัมมังข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย เทวบุตรเทวดา
เทวบุตร
ที่พิทักษ์รักษา เจดีย์พระธาตุพนมเจ้าเรือนสามพระองค์
เจดีย์พระธาตุ เจ้าเรือน
เจ้าราชครูหลวง
เจ้าราช
โพนสเมก
โพสเบก
บุรพาจารย์
บูรพา
วัดพระธาตุพนม พระภูมิเจ้าที่เจ้าแม่ธรณีพญาสตนาคา พญานาคทั้งเจ็ดที่ดูแลรักษา ปกปักรักษาเจดีย์พระธาตุพนมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงรับรู้รับทราบ วันนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายที่กล่าวนามไปแล้วซึ่งเป็นพุทธศาสนิกชน ได้มีโอกาสมีเวลามากราบมาไหว้เจดีย์พระธาตุพนมในวันนี้ได้มีศรัทธานำพระห่มพระธาตุเวียนประทักษิณรอบเจดีย์พระธาตุพนมสามรอบเพื่อเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาได้นำพระห่มพระธาตุที่ลงนามรายชื่อเจ้าภาพเจ้าศรัทธาพร้อมด้วยญาติพี่น้องทั้งหลาย ห่มเจดีย์พระธาตุพนมเพื่อเสริมบุญเสริมบารมีเป็นสิริมงคลในวันสำคัญดังกล่าวแล้วบัดนี้การประกอบพิธีเสร็จสิ้นแล้วในขณะประกอบพิธีอยู่นั้นบางครั้งบางทีข้าพเจ้าทั้งหลายซึ่งเป็นมนุษย์ปุถุชน อาจจะประมาทพลั้งพลาดต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดีที่มีเจตนา และหาเจตนาไม่ได้ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงอโหสิกรรมให้แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อไม่ให้เป็นบาปไม่ให้เป็นเวรไม่ให้เป็นกรรมขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงอำนวยอวยชัยประทานพรให้ข้าพเจ้าทั้งหลายที่กล่าวนามไปแล้วพร้อมครอบครัวญาติพี่น้องวงศาคณาญาติตระกูลวงวานสายบุญสายกุศลกัลยาณมิตรทุกท่านทุกคน ของข้าพเจ้า จงปราศจากทุกโศกโรคเวรภัยทั้งหลายทั้งปวงอันตรายใดๆก็อย่าได้มากล้ำกายตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปให้หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยหายพยาธิโรคาเพราะเข็นเวรภัยหายไปทันทีเคราะห์วันเคราะห์เดือนเคราะห์ปีเคราะห์วันขอให้เคลื่อนเคราะห์เดือนขอให้คลายเคราะห์ปีขอให้หายหายลับดับไปมีโชคมีชัยได้ดังปรารถนาสมปรารถนาที่ปรารถนาไว้แล้วไม่เหลือวิสัย มนุษย์ปุถุชน จะพึงได้จะพึงมีขอให้สำเร็จขอให้สำเร็จขอให้สำเร็จในเร็ววันจะได้มีโอกาสทนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้เจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยเถิด มาแล้ว